สวัสดีค่ะจะมารีวิว
เราจะไปไหนกันครับ
จะไปยันเสาร์กัน
จะไปไดโนเสาร์กัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ เขาค้อครับ
ค่ะเขาค้อครับ วันนี้มีใครมาบ้างครับ
เสียงเหมือนนก
มีใครบ้างครับ นี่คนนี้ใคร
ดูจี
นะนี่ยูจิ อันนี้พ่อเนี่ย
อันนี้พ่อ
พ่อด้วยนะ
มีใครอีก มีพี่อะไรนี่
แม่ มีพี่ คิดชี
พี่เคนจิ วิกีต
โอ้
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งคันหนึ่งก็จะมีลุงต้อมตาเด่น แล้วก็ยายจิบไปด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปเขาค้อกัน
ตอนนี้ค้างที่เซเว่นอยู่นะสองคันนั้นค้างที่เซเว่นอยู่ก็และเซเว่นจิ
เดี๋ยวเราเจอกันที่เขาค้อครับ โอ้ฟอสซิลอันนี้ฟอสซิลของอะไรเราดูก่อนนะครับ ไทรันโนซอรัสเร็กซ์หรือว่าทีเร็กซ์นั่นเอง ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่โหอันนี้กัปตันอะไรนะ อยู่ในไพเรต เป็นปลาหมึกใช่ไหม อันนี้เป็นไดโนเสาร์อยู่ในไข่ อันนี้ไทรเซราทอปส์นะครับ เป็นฟอสซิล เป็นกระดูก นี่เราไปดูฉลามกัน ว้าว โอ้ยนีโม อันนี้เหมือนให้ออกซิเจนไง เห็นปลาฉลามยัง มืดตื้อเลย โอ้โหปลาฉลาม มืดตื้อเลย ใช่ใช่ มาแล้ว
ฉลามว่ายสวยมากเลย ไหน Baby Shark นี่ อะไร ระเบิดคอ
กินกันเลย ไม่รู้มีตัวอะไรบ้างครับ
ไอตัวท็อป
โอ้โหไทรเซราทอปส์
โอ้ยนี่เล็กโอ้เล็ก
เยอะเลย
ไดโนเสาร์ครับ นี่อโลซอรัสครับ
โอ้โห
นี่อโลซอรัส ไซโกซอรัสไซโกซอรัส วิธีไทรันัส อะโกซอรัส อะโกซอรัส
ค่ะ
โอ้ยไดโนเสาร์บินได้นี่ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเทอโรซอร์ใช่ไหมเทอโรซอร์
มีภูเขาไฟระเบิดด้วย
เนี่ยแล้วก็
ใช่รับเตอร์
โอ้โหด็อกเตอร์เก่งจังเลยอ่ะรู้จัก
อันนี้ไดเมโทดอนเนาะ มีหลายตัวเลย ไหน จำไม่ได้อะไรอะ
อันนี้คืออาร์คิออปเทริกอาร์คิออปเทริกคือไดโนเสาร์ที่บินได้แล้วมันจะวิวัฒนาการไปเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
อะไรเนี่ยก้วนหนู
คาโนซอรัส
ไทรเซราทอปส์โอ้โห
คาโนทรัสใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่คาโนทอรัส
คาโนทรัสคาโนทรัสใช่ไหม
ใช่ครับ
คาโนทรัส
ใช่
นี่อาร์คิออปเทริก
ไออาโซลา
เนี่ย
โอ้
โอ้ยนี่อะไร
ไหน ไทโลซอรัส
มัน
แล้วก็มีแรปเตอร์อะโพซอร์ไม่ใช่อะไรนะอัลโลซอรัสอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แม่ไม่เจอเลย กลางร่มเลยเคน เฮ้ยไดโนเสาร์เลย นี่ไดโนเสาร์ มีเสียงของเลยมันเป็นของปลอม
ใจดีแล้วเขาจะทำ
ว้าวกลัวไหมไม่กลัว เลยมันงับมือไม่กลัวนะ มินิซู โอ้โห <laughs> นี่ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลูก ไดโน ไนคัส โหมีเสียงด้วย ตัวอะไรครับ เมกาโลซอรัส นี่ เสา
อันนั้นสลัด
ฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนหยงชวนโนโซลัส
ไม่ใช่อะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
หยงชวนโนโซลัส
เนี่ย
อันนี้คอนคา เวเนเตอร์ ไหน โอ้ เฮ้ยนี่ไข่ตัวอะไรเนี่ย ชิว้าย โอ้โห จริงด้วย เออ <laughs>
ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่สไปโนซอรัสไหมจริงด้วย นี่สไปโนซอรัส อันนี้ นี่ไงมัน อะไรเนี่ยแพคีเซฟาโลซอรัส อุ้ย นี่ที่บ้านเรามีนะเนี่ยยูจิตัวเนี้ย
นี่ด้วย
มีด้วย
เนี่ย
อันนี้เหรอ
โน
เช็คชวนโนซอรัส โหดูมันร้องนี่ ว้าย โห ร้องเสียงดังมาก ตัวนี้ตัวอะไรนะนี่แวโนซีแรปเตอร์ นี่แวโนซีแรปเตอร์ครับ
ไม่ใช่
นี่สยาม อะไรเนี่ย สยามไมโทรัน ลันนัสอีสาน เอนซิสโอ้โห นี่เจอที่ขอนแก่น นี่ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับ โอ้มันยืนสองขาได้ด้วย อันนี้คาริโทซอรัส
อันนี้
คาริโทซอรัสครับ ไหน ตัวนี้เหรอ เดโกเล็ก เดโกเล็ก เล็กอะชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ เนี่ย
นกไดโนเสาร์ ชื่ออะไรนะ
คาเปจาระกีฬา
<laughs> จาราไม่ใช่จิรา
โอ้ยทำไม
กินอะไร
มันกินฉลามกินอะไรอ่ะกินเนื้อทุกอย่าง เนี่ยโอ้โห colorful มากเลยอ่ะ colorful มากเลยยูจิ
เนี่ย
ใช่ไหม สวยมากเลยอ่ะ ฮะ ใช่อาโคซอไหม
อาโคซาเนี่ยมัน มันคืออะไร อาโคซามัน ตกน้ำ
ใช่ฮะ นี่ไดโนเสาร์นี่ raptor ดู raptor นี่ไดโนซีแรปเตอร์ เหมือนกันไหม
ไม่ใช่ไทย
อ๋อใช่เปล่า อันนี้ไม่ใช่อันนี้สเตโกซอรัสลูก นี่สเตโกซอรัสครับตัวนี้
ไว้
ว้ายนี่ตัวอะไร อะปะ เหมือนสไปโนเลยอะ เหมือนไหม ไม่ใช่อ่ะมันคืออะไรเนี่ย อีลิเตเตอร์เหรอ ลู่เฟิงโกซอ ว้าย <laughs>
ไม่อะไร
เฮ้ยกิ้งกา
เนี่ย
หืม อืม
เนี่ยนู่น
หือ <laughs> เฮ้ยตัวอะไร อันนี้แม่ไม่รู้ตัวอะไรมันไม่มีชื่อบอกอะ ลิ้นปากมันไงแต่แม่ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอะครับ ถ่ายรูป เสียงอะไร เสียงอะไรอะ ยูจิเราไปดูไดโนเสาร์กิ้งก่ากันเถอะ นู่นไดโนเสาร์กิ้งก่า
ถ้าเดี๋ยวมันบินได้ไหม
อันนี้บินได้นี่ดูเหมือนกิ้งก่าเลยอะ ฮะเหมือนไหม ไดโลโฟซอรัส ได้อยู่ได้อยู่ลูกไม่หนักเท่าไหร่ ไหนไดโลโฟซอรัสลูก ถ่ายรูป ยืนแบบยืน หันมาหาแม่หน่อยลูกโห อันนี้แองคิโลซอรัส แองคิโลซอรัสครับ
คีโลซอรัส
ใช่ครับ อันนี้ทีเร็กทีเร็ก ทีเร็ก ไทรันโนซอรัสเล็ก อ่ะไปเดินไปลูก ใช่อ่ะนู่นเนี่ยยังไม่ได้ไปเลย อันนี้หนอนมันไม่มีชื่อบอกอะลูก อันนี้อย่าแม่ดูชื่อนะเบริโอนิก เบริโอนิก ตัวนี้ซิตาโคซอรัสสีเหลืองๆอะ เหลืองๆเลยโอ้อันนี้ยูจิน่าจะชอบ ฮะใช่ไหมไทรเซราทอป
อันนี้ก็ได้
อันนี้อะไรเนี่ย ซูโนซอรัส ซูโนซอรัส ยิ้มน่ารักเลย โอ้อัลโลซอรัสยูจิเราเจอแล้วอัลโลซอรัส เนี่ยอัลโลซอรัส ใช่อัลโลซอรัส วันนี้ตัวอะไรคิงคองเปล่า น่าจะเป็นคิงคองนะ คิงคองปูซอรัสโอ้ยตัวใหญ่มาก ความยาว 17 เมตรคาปูซอรัสครับ ใช่ครับครับ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ที่ ไปเดินตรงไป เขาวงกตนะ งงไปหมดแล้วนะคนไหนตัวจริงตัวปลอม คนไหนตัวจริงตัวปลอม ฮะไหนตัวจริงตัวปลอม เราต้องมองข้างล่างนะไม่งั้นเราก็จะงงระวังนะอ้าวทางตันทางตันก็ไม่ได้เล่น
เฮ้ย
อันนี้เรากลับไปที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยพี่จิ พี่จิไปไหนแล้ว โอ้อุ้ยเรามาเจอแหล่งกบดานไดโนเสาร์นะครับ เรามาเจอแหล่งกบดานไดโนเสาร์ ครับ อุ้ยอันนี้เหมือนอุกกาบาตเลย อันนี้โซนใหม่ อุ้ยนี่ มีน้ำไหมเนี่ย โซยุยะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่เรามีร้าน มี นี่ พี่กินจิซื้ออะไรครับ ป๊อกกี้เหรอยูจิกินไหม อืม พี่จิหันมาลูกเคน มีปลาคาร์ฟเต็มเลยอ่ะ ปลาคาร์ฟเต็มเลย โห
อยากได้สีอะไรก็ตาม
นี่ก็กินใหญ่ นี่ก็กินใหญ่เลย หนูพี่กินจิให้ ใส่ปากเลยเจใส่ปากเลย พี่จิอยากให้น้ำมันไหลหมดสิ น้ำหมด นี่มันแนวเด็กไงของเด็ก ไดโนเสาร์เย้